เมื่อเรากลายเป็นนักเรียนที่รวยล้นฟ้าที่สามารถเสกทองได้และทุกคนในโรงเรียนต่างกลัวเราชีวิตในโรงเรียนของเราจะเป็นยังไงไปดูกันฮะเนื้อหามีความรุนแรงมากห้ามทำตามเด็ดขาดและใครที่ชอบดราม่าและใครที่ชอบดราม่าขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะครับไม่ต้องดูคลิปเฮ้ยดูก่อนฮะทุกคนดูก่อนล้อเล่นนะดูคลิปห้ะหงิงก่อนนะวันนี้น้องห้ะหงิงก็ขอรับบทเป็นแม่หงิงมาขายทองเฮ้ยวันนี้ก็ดูจากการแต่งหน้าก็รู้ปะว่าแบบมันมีการแต่งหน้าออร่าความรวยออกมานะสิ <laughs> มันจะคืออะไรนะเอาก่อนไปเริ่มก็ขอกดไลค์กด sub กดสมัครสมาชิกถ้าใจดีนะกดให้หน่อยนะทุกคนต่อลมหายใจให้หญิงฮะแล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะขอให้เจริญเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็รวยแบบแม่หญิงก็ยังไม่ได้ละกันอะรวยแบบใน mod นี้ละกัน มาไปโรงเรียนเลยดีกว่าเราจะรวยอะไรยังไงฮะมาแล้วจ้า เฮ้ยไอมาดูหน้าตาเราก่อนถ้าใครเล่นยันเดเระแล้วติดตามน้องห้ะหงิงมานานอ่ะก็จะจำได้นะว่ายายคนเนี้ยมาจากภาค 1980 ฮะ เขาเป็นหนูรวยที่รวยรองมาจากอีหนูรวยนั่นอ่ะ <laughs> เข้าใจปะมันเป็นหนูรวยอันดับ2ของโรงเรียนอ่ะฮะสิ่งแรกที่เราจะได้กับตัวละครนี้ก็คือหน้าตาที่เหมือนยายนั่นเป๊ะ การแต่งหน้าเหมือนทุกอย่างฮะแล้วก็คาถานะเป็นคาถาทองคำหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ว่าเป็นดูคาถาที่รวยมากเลยนะแล้วห้ะหงิงก็ขอเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมดูสภาพโรงเรียนหน่อยเหมือนกับว่าสภาพโรงเรียนอ่ะก็จะเป็นโรงเรียนยันเดเระปกติเนาะซึ่งที่น้องห้ะหงิงมาเล่นอ่ะมันเป็นแค่การแต่งตัวหรือเปล่านะไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะนี่ลองกดตัว K ฮะนะฮะคู่มือเขาบอกให้ห้ะหงิงกดตัว K เอ้ยเราทำอะไรอ่ะได้ยินเสียงดีดนิ้วโอ้ เราสามารถเสกทองคำที่เป็นตัวเราได้ฮะ ก็วันนี้ห้ะหงิงก็จะมาขายทองให้กับทุกคนฮะ ลงทุนกับน้องห้ะหงิงวันนี้แน่นอนฮะได้จริงแจกจริงเสร็จจริงแน่นอนฮะเฮ้ยเดี๋ยวน้องห้ะหงิงอะลองทิ้งคาถาอันนี้ดูก่อน ลองทิ้งดูก่อนแล้วเรากดตัว K อีกรอบอัพปัง มันจะต้องมีแอนิเมชันนะนี่ไง มีแอนิเมชันนิดนึงฮะ อ้าวตกไว้ที่ไหนวะเหมือนการที่มันตกลงมาฮะมันจะตกห่างเราประมาณ 17.84 เมตรฮะอันนี้ให้หญิงใช้วิชาพีทาโกรัสกับตรีโกณมิติในการคำนวณนะทุกคน <laughs> ไม่รู้อ่ะมันมั่วๆนะถ้าเราลองกดซ้ำๆแบบนี้อ่ะ ปึ้งมันก็จะสอนเป็นโดมิโนโอ้ยโดมิโนเดี๋ยวลองเร่ง speed ฮะ อ่ะ ไอ มันล้มอ่ะ ลองเล่น speed ฮะแล้วให้หญิงจะลองกดตัว K ย้ำๆ <laughs> เอ้ยกองเป็นชั้นไม่ได้อ่ะไม่ก็มุมให้หญิงมันไม่ดีอ่ะแต่ แล้วถ้าอย่างนี้ให้หญิงเสกทับคนอ่ะได้ไหมอ่ะเดี๋ยวให้หญิงจะลองเลงฮะ45 องศาฟาเรนไฮต์ห่างจากนี่ 17.4 เมตรพร้อมหมุนไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ 56 องศากดตัว K ชัวร์ชัวร์ดูนะ หัวแตกหัวแตก แบบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตรงนี้หรือเปล่าห้ะหงิงไม่แน่ใจว่ามันจะหันไปตามเมาส์เราหรือว่าหันไปตามตัวเราฮะที่ทางนี้มันหล่นลงมานี่ไง เอาแม่นนะ โดนไหมอ่ะไม่โดนเหรอโอ้ my god ปิวแบบ ห้ะหงิงคิดว่านะมันไม่น่าจะเป็นอะไรว่ะทุกคนเสกทองคำจากฝ้ามาเยอะแล้วนะห้ะหงิงคิดว่านะมันไม่น่าจะเป็นอะไรอ่ะทุกคนดูดิแล้วถ้าหญิงอยากลองอันนี้อ่ะอยากให้ตัวเราโดนอ่ะเดี๋ยวห้ะหงิงจะลองใช้เทคนิค cancel animation นะทุกคนกดตัว K แล้วก็ตัว X แล้วก็วิ่งไปข้างหน้าเอ้ยกดตัว X แล้วก็วิ่งไปข้างหน้า ปึ้งนี่ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้โดนหัวห้ะหงิงเต็มๆเลยแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแสดงว่าเป็นทองคำจริงปะเนี่ยโอ้ยแม่หญิงขายทองคำปลอมหรือเปล่าวะโอ้แต่ห้ะหงิงอะแอบอยากให้มันใช้งานได้อะแบบว่าตกลงมาแล้วก็กำจัดคนได้อะไรอย่างเงี้ยอะแต่ก็ตามที่เห็นนะทำอะไรไม่ได้เลยฮะนี่รุ่นพี่
You.
มับ แบบ <laughs> โถเอ้ยเนี่ยตอนนี้คือห้ะหงิงเล่นกับรุ่นพี่แสงเสวดูเห็นไหมมันเข้าไปหารุ่นพี่แสงเสวไปเลยอะฮะโอ้ยไม้แสงเสวโถเอ้ยเดี๋ยวห้ะหงิงอ่ะจะลองไปใช้คาถานั้นหน่อยละกันนะแล้วขออนุญาตตีต่อหน้าคนหน่อย คนก็จะตกใจเราแบบปกติหรือเปล่านะลองตีปึ้งโอ้ย โอ้ยนี่เฮ้ยเยนี่มันยกมือไหว้เราแฮะปกติมันไม่ยกมือไหว้เราไม่ใช่หรอชมรมกีตาร์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวห้ะหงิงอ่ะจะลองกำจัดคนต่อหน้าสกอยดูฮะ ห้องนี้ละกันนี่บับ ปึ้ง แล้วยายก้อยทำยังไงต่อเอ่ย โอ้ยมีคนเห็นเต็มเลย สกอยไหว้เราเว้ย อำนาจเงินนะสิเราเอาเงินฟาดหัวมันมาก่อนหน้านี้แน่เลยฮะ <laughs> มันก็เลยไม่กล้าทำอะไรเราถ้าหญิงเดานะเหมือนทุกคนในโรงเรียนอ่ะเขาจะยกมือไหว้เราหมดเลย จริงจริง สภาด้วยหรือเปล่าว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวห้ะหงิงจะลองไปกำจัดคนต่อหน้าสภาดูนะเดี๋ยวน้องห้ะหงิงจะลองยกศพไปเจอพวกพี่ๆสภาเลยฮะนี่เอาให้มันเห็นกันทั้งโรงเรียนไปเลยมีแต่คนยกมือไหว้แล้วฮะอำนาจเงินมันเลิศจริงๆเลย <laughs> ยกมือไหว้ฉันสิยกมือไหว้ฉันฉันหิวอำนาจแม่หญิงหิวอำนาจนี่ยกมือฮะยกมือกันให้หมดตอนนี้สภาเห็นทรงเห็นศพนี่ไงสภาเห็นสภาเอ้า เอ๊ะ สภาเขาไม่ตกใจห้ะหงิงเขาไม่ฉีดสเปรย์ใส่เราเหรอบูโดก็เห็นฮะบูโดจะต้องยกไหว้ห้ะหงิงหรือเปล่านะ อ๋อบูโดไหว้ห้ะหงิงฮะแต่ว่าเป็นบูโดเวอร์ชั่นดำเมี่ยงฮะทุกคนเดี๋ยวน้องห้ะหงิงจะต้องขำก่อนนะตอนนี้มันข้างนะกิ๊กกิ๊กเอาไอ้ กิ๊กกิ๊กห้ะหงิงไม่แน่ใจว่าเราขำอยู่หรือ
It's unacceptable to keep me
ฮะ อันนี้คือเป็นการทำให้ตัวเองหายคลั่งฮะโดยการที่เราดีดนิ้วแล้วก็นั่งบนเก้าอี้ทองคำแล้วก็ดีดโต๊ะดีดชามอาหารมาฮะอันนี้ห้ะหงิงกด
waiting.
control แบบรัวๆไปอยู่ได้ยินเสียงปะ <laughs> แกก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  อันนี้ก็คือการขำในเกมมันเป็นแบบนี้ฮะโอเคนี่พี่อาจารย์ จริงด้วยอาจารย์ไม่จับกดเราฮะเราก็ไหว้เราด้วยปะเนี่ย ไหว้เลิศเป็นไง มันมีเงินแล้วมันดีอย่างนี้เนี่ยแหละฮะ <laughs> เลิศโอ้ยนี่เจ๊พยาบาลหนูเอาคนป่วยมาน่ะ โอ้ยจะมายกมือไหว้ได้ไงไม่รักษาล่ะยายนี่ทำงานไม่ได้เรื่องเลยฮะเดี๋ยวห้ะหงิงจะให้พ่อเจ้าสัวของห้ะหงิงไล่ออกให้หมดเลยโอ้ตอนนี้คือเหมือนคนแบบหนีตกใจนี่ไงนี่ไงเจอสภาแล้ว สภาโอ้โหเป็นไงฮะ ปรบมือให้ความรวยของเราหน่อย อันนี้คือเงินของฉันทั้งนั้นเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเอาสิ่งของพวกนี้เอาทองคำแท้เนี่ย <laughs> ยัดปากพวกมันให้หมดเลยฮะให้มันปิดปากไม่ไปบอกตำรวจนะ การที่มันยกมืออย่างเงี้ยฮะแสดงว่ามันจะไม่ไปบอกตำรวจฮะทุกคน แล้วห้ะหงิงเดินมาหานายแสงเสวแล้วนะพี่เซนไป แล้ว โอซานะก็ยกมือไหว้ไลบารุก็ยกมือไหว้ เพราะแต่อีเซนไปไม่สนใจเลยอะเซนไปสนใจหนูหน่อยตอนนี้น้องห้ะหงิงกดหยิบอะไรไม่ได้มันบอกว่าคุณกำลังถูกไล่จับ หา และอีกอยนี่มันเป็นอะไรอีมุสึเมะมันยืนคุยคนเดียวน่ะเดี๋ยวลองยกศพคนอื่นก็ได้อะเธอก้อยขอลองยกหน่อยเนี่ยบั๊กแล้วถ้าเรากำจัดคนต่อหน้าไรบารุหรือว่าโอซานะมันจะเป็นแบบนี้อ่ะ เราจะยกศพไม่ได้อะจริงๆน้องห้ะหงิงอยากจะกดสูตรหยุดเวลาแล้วก็ไปห้องน้ำฮะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มัน เหลือ1 นาทีพี่ผอ.อ้อยผอ.เฮ้ยแล้วเรากดตัวเคตอนนี้นี่ผอ.จะมาทำหนูไม่ได้นะคะดีดนิ้วปึ้ง โห เฮ้ยให้หญิงแก้การโดนยิงจากผอ.ได้ดูดิ โอ้แต่ตอนนี้ตำรวจก็มาแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกับผอ.อีกรอบมาทุกคน ทำยังไงดีฮะตอนนี้ โอ้ยโอ้โหมันก็บั๊กไปเลยอ่ะแล้วถ้าหญิงลองกดคลิกขวาอ่ะเหมือนจะหลุดได้นิดหน่อยฮะทุกคนแต่แบบแปลกๆอ่ะเดี๋ยวต่อไปให้หญิงจะลองแบบว่าตัวเลอะอย่างเงี้ยแหละไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนอะไรนะทุกคนให้ตำรวจจับไปเลยตำรวจจะกล้าจับเราปะเจอหลักฐานแน่นอนนะ เอา อะไรอ่ะ โดนจับหรอทำไมเธอไม่ใช้อำนาจเงิน แสดงว่ามีเงินเยอะเท่าไหร่ยังไงก็โดนจับนะเหมือนแก๊งดีไอนั่นน่ะ <laughs> ดีไอสักอย่างอะนะฮะแต่บอกเลยบอสถ้าหญิงดีไอคำไม่โดนแบบนี้แน่นอนนะทุกคนโอ้ยตอนนี้น้องห้ะหงิงกลับมาใหม่แล้วฮะไม่รอช้านะน้องห้ะหงิงขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดเลยจะไปรอดูฮะว่าจะมีชุดใหม่ๆหรือเปล่านะมาแล้วฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดยิม ปึ้ง สวยไหมเฮ้ยยิมเป็นชุดแบบนี้เหรอฮะถือว่าสวยไหมวะถ้าหญิงว่ามันก็เลิมๆนะเหมือนแค่เปลี่ยนสีเองอะแล้วก็มีดอกไม้ปักที่อกใช่ไหมฮะมันเหมือนยายเนี่ยอยู่ชมรมดราม่าเหรอไม่แน่ใจฮะทุกคนอุ้ยแต่ทุกคนดูแหวนที่มือเราฮะ แม่งมี10 วงอะโคตรรวยโคตรเลิศนะของจริงฮะต่อไปเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำฮะ ปึ้งนี่เป็นไงอุ้ยชุดทองชุดว่ายน้ำสีทองฮะ ความรวยเนาะแล้วลองเปลี่ยนเป็นชุดไอเนี่ย ผ้าขนหนู ผ้าขนหนูของเวอร์ซาเช่หรือเปล่าอ่ะเป็นธรรมดาเท้าโถเอ้ยน่าจะเป็นผ้าขนหนูแกมๆหน่อยเนาะเสียดายง่ะเดี๋ยวห้ะหงิงจะลองใช้นี่แหละเนี่ยแหละมันจะต้องเด่นนะมันจะต้องเลิศที่สุดนี่เลยเชิดเราจะใส่ชุดว่ายน้ำเข้าโรงเรียนไปเลยฮะอ่ะรูปปั้นอันนี้ก็ มันคือตัวเรา <laughs> ของจริงไหม เราคือลูกเจ้าสัวที่เป็นผู้บงการโรงเรียนแห่งนี้ฮะนี่แล้วคนตกใจเราไหมคนไม่ตกใจเราเนาะหรือเปล่าเดี๋ยวลองเข้าในอาคารเรียนอ่ะคนตกใจ แล้วทำไงได้อ่ะก็แค่ได้ตกใจเท่านั้นแหละฮะน้องห้ะหงิงอยากจะลองให้สภาเห็นอ่ะหรือให้อาจารย์เห็นไปเลยก็ได้อาจารย์มันจะเอาเราเข้าห้องเกณฑ์ค่าป่ะวะเดี๋ยวลองดูนะ เหมือนอาจารย์ไม่เอาเราเข้าห้องเกณฑ์ค่าหรือเปล่าถ้าน้องห้ะหงิงนี่ขโมยบุหรี่เลยเชิด นี่ขโมยของได้เชิด <laughs> อำนาจเงินรู้หรือยังว่าทำไมน้องห้ะหงิงถึงอยากได้เงินนี่เฮ้ยเกินไปนะถ้ามันจะขนาดนี้เฮ้ยของหนูค่ะ ลีอาจมาจ้องมองจำใส่กระโหลกพวกเธอไว้ล่ะฉันสามารถเอาพวกเธอออกจากโรงเรียนเนี้ยตอนไหนก็ได้นี่เพราะเรามันตัวแม่แห่งความรวยหรือเปล่าวะแต่ผอ.ยิงหัวเราแตกเลยนะเมื่อกี้ <laughs> หรือเปล่าวะว่าแล้วน้องห้ะหงิงขอไปเยี่ยมตาผอ.อีกรอบหนึ่งฮะนี่ผอ.เอ้ามันไม่ทำอะไรเราแต่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆแบบนี้เอานะปึ้งแล้วก็ห้ะหงิงจะกดตัว K อ่ะโพสโพสโพสสิปิ้ว เอาเฮ้ยเดี๋ยวเอาโอ้ คือเหตุการณ์เมื่อกี้ก็คือเราเหมือนไปอยู่ใกล้ผอ.ใช่ไหมฮะมันก็เหมือนจะยิงเรารัวๆมันก็เลยไม่รอดนะเหมือนกับว่าถ้าเราถืออุปกรณ์พวกนี้เข้าไปอะฮะเราน่าจะโดนผอ.จับนะโอ๊ยค่าพละกำลังไม่พอเอาเปิดสูตรก่อนนะเปิดสูตรแล้วฮะแล้วก็กดตัวคิว บับ แล้วก็เปลี่ยนอาวุธเลยเปลี่ยนอ้อยอ้อยอ้อยมาแล้วนี่เห็นไหมโดนจริงด้วยแล้วก็กดตัว K นะกดตัว K กดตัว K กดรัวๆเลย ปิ้ว <laughs> ทาโคเท่ได้แล้วฮะสิ่งที่น้องห้ะหงิงอยากจะทำอ่ะก็คือไปดูพวกเพื่อนๆฮะเราต้องกดคลิกขวาด้วยนะ นี่ได้ละ <laughs> จะเป็นการมุมกล้องแปลกๆหน่อยฮะโอ้ยโอ้ยกันโอ้ยของห้ะหงิงโอ้ยห้ะหงิงทำของหลุดมือเก็บขึ้นมาได้ห้ะหงิงอ่ะจะลองไปหาเหยื่อดูฮะเจอเพื่อนๆแล้วถ้าห้ะหงิงกดตัว F R กดใส่เขาไม่ได้แต่ว่าเราสามารถลากเขาแบบเมื่อกี้ได้นะเนี่ยลาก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 ได้ฮะทุกคนตกกระจายเราหมดนะเพราะว่าเรารวยนะสิเนี่ยผู้มีอำนาจฮะรวมถึงพี่เซนไปด้วยหรือเปล่านะ โอ้โหอีเซนไปขนาดเรารวยขนาดนี้เซนไปก็ไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นอ่ะทุกคนโอ้ย <laughs> เซนไปแสงเสวเราไปที่ไหนกันสักที่ไหมล่ะเฮ้ยแสงเสวสิ่งต่อไปที่น้องห้ะหงิงอยากจะลองก็คือเข้าห้องเรียนนะสิมาห้ะหงิงจะลองเข้าห้องเรียนนะโอ้โหมุมกล้องขอร้องกดตัว E เข้าห้องเรียนได้ปกติ <laughs> โอเค มันก็ไม่มีอะไร นักเรียนก็หันมาหาเราเอ้า เดี๋ยวนักเรียนกลับเป็นปกติแล้วตอนนี้ห้ะหงิงกำลังคิดอยู่ฮะจะจิ้มใยโอสนะหรือว่าไลบารุดีวะเพราะว่าถ้ามันจิ้มแล้วมันอาจจะเป็นบั๊กห้ะหงิงจะลอง จิ้มตอนที่มันกำลังให้ข้าวรุ่นพี่ละกันเนาะ <laughs> แต่ตามที่เห็นนะเราโดนผอ.ยิงแล้วเราก็ฟื้นคืนชีพมาเดินในโรงเรียนได้ฮะมุมกล้องก็จะแปลกนิดหน่อยฮะมาแล้วโหยอะไรมันมาตั้งอยู่ตรงนั้น รูปปั้นของเราฮะเป็นเพราะว่าเรากดตัว K แน่เลยอะตอนที่เราอยู่ในห้องผอ.เนาะเหมือนเขาไม่ได้ให้กล่องข้าวกันหรอเขาก็มานั่งกินข้าวกันทันทีทันใดเลยนะแล้วถ้าหญิงโจมตี ได้ไหมเหมือนจะเอ้าเดี๋ยวนะหามุมดีๆก่อนฮะมุมนี้ เบิบเข้าให้เฮ้ย สารแหน่มากมันกล้ามากมันสามารถมาต่อสู้กับเราได้หรอทำไมมันไม่ยกมือไหว้อะเยนี่ก็หายไปก่อนเลย1ไป2ฮะ แต่นะตามที่เห็น คือห้ะหงิงบักจริง ต้องกดตัว X ฮะหายบักแล้ว โอ้ยรุ่นพี่ก็ยังกินข้าวแบบปกติสุขเลยฮะแม้ว่าโอซานะจะตุยต่อหน้านะแล้วเอ้าทำไมตานี่มันมาอึ้งอะไรตรงนี้ ห้ะหงิงไม่เข็ด นี่โอ้ย อาจารย์ยกมือไหว้เราอ๋อผอ.มันไปกินข้าวโอเคน้องห้ะหงิงว่าจะไปวันพรุ่งนี้ฮะโดยที่มีงานศพนี่แหละแล้วน้องห้ะหงิงก็ต้องกำจัดหลักฐานก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวไปเคลียร์ตัวเองก่อนฮะแน่นอนนะชุดเราต้องเป็นชุดนี้เท่านั้น ในแล้วก็ไปฮะนี่แล้วดูท่าเดินกลับบ้านของเราตัวแม่ปะห้ะหงิงชอบท่าเดินนี้มากเลยอะโคตรสับมาแล้วฮะพร้อมกับงานศพยายสองตัวนี้นะ แล้ว มาน้องห้ะหงิงอยากจะลองกดตัว R แล้วก็ลองหาใครสักคนหนึ่งเช่นใหญ่นี้บับเลย นะทุกคนก็จะต้องไหว้เราใช่ไหมนี่ โอ้โหก็คือเราไม่มีทางโดนจับกดฮะทุกคนดูดิทุกคนพร้อมที่จะไหว้เราหมดการมีอำนาจเงินมันเป็นแบบนี้เนี่ยแหละฮะทุกคนหนอแล้วดูขบวนนักเรียนฮะ เฮ้ยแล้ววันต่อไปอ่ะเขาจะคุยกับเราไหมอ่ะน่าจะคุยแบบปกติมั้งเนาะเดี๋ยวต้องลองดูฮะตำรวจมาแล้วนะตำรวจก็ไม่เจอหลักฐานใดๆฮะเพราะว่าห้ะหงิงเคลียร์ไปแล้วนะแล้วก็โอเครอดไม่มีนักเรียนคนไหนไปฟ้องจริงๆด้วยฮะแต่ต่อไปที่น้องห้ะหงิงจะเช็คก็คืออยากจะลองคุยกับทุกๆคนดูฮะมาใหม่แล้วฮะทีนี้ก็เดี๋ยวน้องห้ะหงิงจะลองคุยกับชาวบ้านชาวช่องเลยฮะอ๋อเหมือนตอนเนี้ยน้องห้ะหงิงอ่ะจะได้ AFC มาด้วยฮะเป็น AFC ที่กลัวเราหน่อยๆนะเฮ้ยอย่าเพิ่งกลัวเราดิเห็นไหมเขาไม่ได้คุยกับเราแฮะเขาก็จะยกมือไหว้เราเลยอ่ะทีนี้ก็ไม่มีใครคุยกับเราเลยเดี๋ยวโหจบแล้วฮะ <laughs> อ๋อทุกคนยกมือไหว้เราของจริงไม่มีใครคุยกับเราเลยอ่ะเขาไม่กล้าคุยกับเราฮะทุกคนพร้อมกับสิ่งที่เราได้นะก็คือ AFC เห็นไหมฮะถ้าเราวิ่งเข้ามานี่ AFC ระยะห่างของเราก็จะวิ่งหนีฮะโถโคตรน่ารำคาญเลยอ่ะเนี่ย <laughs> นี่ไง โอ้ย เอ้าเอ๊ะทำไมทีนี้เฮ้ยมันมาสู้เว้ยเอาใหญ่นี่ มันไม่รักดีฮะห้ะหงิงอุตส่าห์ยัดเงินมาแล้วนะมันก็ยังมาสู้กับห้ะหงิงอ่ะก็คือพวกชมรมตากล้องอะฮะเขาเข้ามาใส่เราฮะทุกคนโอ้ยไม่ไงสมหน้าขนาดสภายังไม่กล้าเข้ามาหาห้ะหงิงเลยเอาจริงโธ่เนี่ยรุ่นพี่ก็ยืนงาวนะไม่รู้เรื่องรู้อะไรเลย <laughs> เฮ้ยโอ้ย สิ่งต่อไปที่น้องห้ะหงิงอยากจะลองฮะก็คืออยากจะลองไปเล่นภาคแม่ดูนะในเมื่อเราเป็นตัวละครเนี้ยแล้วเฮ้ยทำไมมันเราเหมือนก้มดมอะไรสักอย่างฮะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยก็คือตัวละครเนี้ยมันมีจริงอยู่ในภาคแม่ใช่ไหมห้ะหงิงอะอยากจะไปรู้ว่าถ้าเราเข้าไปเล่นในภาคแม่อะตัวละครที่เรามาเล่นอยู่เนี้ยมันจะมีตัวตนอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูกันฮะมาแล้วฮะนี่ภาคยายเลียวบะแต่งตัวแบบหนูรวยฮะสวยนะยายเลียวบะภาคเนี้ยเดี๋ยวน้องห้ะหงิงไปโรงเรียนเลยฮะมาแล้วฮะเอ๊ะเหมือนจุดเกิดอะเหมือนเราจะแทนที่ยายนั่นเลยอะฮะ เดี๋ยวห้ะหงิงขอลองดูรายชื่อก่อนนะฮิเมโกะเดลิกุชิทำไมชื่อ mod ชื่อว่า Himedere อ๋อเข้าใจแล้วฮะเขาเปลี่ยนจากคำว่าโกะเป็นเดเลแปลว่าโรคจิตอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยเราแท็กได้ด้วยเว้ยเอ้าแท็ก แต่ว่า ไม่ขึ้นอ่ะห้ะหงิงไม่แน่ใจเลยอ่ะห้ะหงิงคิดว่าเราน่าจะมาเล่นตัวคนนั้นแทนเลยอ่ะฮะมาสิงตัวนั้นเล่นเลยอ่ะนี่ก็ น่าจะประมาณนั้นฮะเนาะแล้วห้ะหงิงอยากจะลองอาละวาดเล็กน้อย <laughs> จบอุ้ยแม้แต่ภาคแม่ฮะทุกคนก็ยังกลัวเราดูดิ เห็นไหมโอ้ไอพวกนักเลงหญิงดูนี่อุ้ยไหว้ฉันซะ ไหว้เดี๋ยวนี้พวกนักเลง นี่อุ้ยต่อไปน้องห้ะหงิงอยากจะลองจิ้มสภาดูฮะห้ะหงิงลองจิ้มไปยังนะไม่แน่ใจนะเอาแต่ใส่แล้วเราจิ้มสภาได้แบบนี้เลยทุกคนโอเคนี่สภาจงไหว้ฉัน นี่ตอนนี้ห้ะหงิงเหมือนหมาบ้าอำนาจเลยอะฮะเฮ้ยแล้วเหมือนตัวละครมันจะแบบ <laughs> มันติ้วอะคอแล้วมันติ้วเกินอะดูฮะ เอาหายแล้วไม่หายเพราะว่าหลังจากที่เราหายคลั่งอ่ะมันจะติดบั๊กหัวติ้วอะทุกคนตอนนี้ตำรวจก็ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะห้ะหงิงก็รอดเหมือนเดิมนะห้ะหงิงอยากจะลองวันพรุ่งนี้ที่มันจัดงานศพอะฮะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่ามาแล้วฮะพร้อมกับบรรยากาศ 0% แน่นอนนะเพราะสภาตุยฮะที่ห้ะหงิงเดานะเพราะว่าจุดเกิดตรงนี้มันไม่ใช่จุดเกิดของยายรวยอะฮะเดี๋ยวนะนี่ไงเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
As a result of this terrible tragedy.
เธอคือฉันอีกคนนึงห้ะหงิงว่าแล้วมันจะต้องเป็นแบบนี้ฮะเพราะว่าจุดเกิดของยายเนี่ยมันจะต้องยืนจุดนี้ใช่ไหมแต่พอเราเกิดมาเราเกิดหน้าประตูอ่ะ แล้วอีกพวกนี้มันจะอะไรนักหนามัน FC ระยะห่างเรา FC เราโคตรเยอะเลยอ่ะอุ้ยทำไมคนตามเราเยอะจังไอ้พวก FC ระยะห่างนี่ไงว้ายอุ้ยโดนไปก่อนหนึ่งแมตช์แล้วก็ไหว้ฉันสวยๆ เลิศแค่นั้นแหละฮะและส่วนใหญ่นี่ มันเป็นโมเดลแห้งๆนิ่งๆเลยงะหรือเราใช้ pose mod ได้วะแล้วต่อไปน้องห้ะหงิงจะลองให้เขาหายแข็งไหม นี่ไงอุ้ยใช่ด้วยห้ะหงิงการคาดเดาห้ะหงิงว่ะก็คือเหมือนตัว mod อ่ะเขาจะทำให้ยายฮิเมโกะมันแข็งทื่อฮะ แล้วตอนนี้มันหายแข็งแล้วแล้วถ้าเรากำจัดตัวเราเอง เราฆ่าตัวเองฮะทุกคนแหนโน <laughs> แหนโนของจริงฮะเฮ้ยเรากำจัดตัวเองอ่ะแล้ววันต่อไปอ่ะก็ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น มังมาแล้วฮะก็ปกตินะ ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะเราก็เข้ามาเล่นได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยอะฮะรวมถึงตัวเราที่ขึ้นว่าตายไปแล้วด้วยซ้ำฮะโอ้ยตอนนี้น้องห้ะหงิงขออนุญาตปรับค่าบรรยากาศหน่อยเถอะโอ้ยไม่ชอบมืดๆฮะโอเคเนี่ยแหละสว่างโจงอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วฮะทุกคนขอขอบคุณมากๆเลยฮะที่ติดตามกันจนจบนะขอให้ทุกคนร่ำรวยแข็งแรงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดสมัครสมาชิกให้น้องห้ะหงิงด้วยล่ะขอบคุณมากๆเลยฮะวันนี้ก็ bye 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 ฮะไปแล้วฮะ